อ๋อวันนี้มาตัดกล้วยอีกแล้วได้หนึ่งเครือใหญ่เลย
ว้าว
ฟันไปสองทีใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่สองทีเลย
ชึกชึก
แต่คนละที่
ชึกชึก
เออ
ใช่เดี๋ยวนาต้าจะฟันตรง ตรงข้างบนตรงนั้นนะ เออเหนือเหนือเหนือลูกกล้วยขึ้นไป เอาฟันเลยให้มันขาดออกมา ฮึบ ดีๆอีกทีนึง ฮึบ อุ้ยไม่ขาดอ่ะอีกสองที ปึ๊บ ระวังมีดนะ โอ้ยเกือบแล้ว เออ ว้าวนี่เครือใหญ่เลยครับสุดยอดไปเลยครับ ป้ายาไปเอารถเข็นมานี่มาแล้ว
เป็นยังไง
ได้แล้วเครือใหญ่ โอ้นาต้าค่อยๆค่อยๆ ฟันสองจึกแล้วก็ดึงลงมา
เฮ้อจ้า
เย้หนักมาก เอออ้าว
ฟันหลายที
เดี๋ยวก็จะยกใส่รถเข็นแล้วกลับไป
ยกเลยครับฮึบ
ไหวปะเนี่ย
ค่อยๆลงนะครับไม่ไหวครับฮึบ
<laughs>
เอาแรงเลยครับ
ต้องต้องยกข้างล่างเลย
ฮึบ ฮึบ
ดูดิไหววะ
ฮึบ
ไม่ไหวเดี๋ยวเราช่วย
ค่อยๆค่อยๆวางแล้วเก่งมาก
โอ้โหสุดยอด
เก่งมากแรงดีมาก
เยี่ยมเลย เก่งมากๆเย้
เซอะไรเซเซ อะไรอุ้ยมีแล้วไง
นี่เราก็ทำผลิตภัณฑ์นะคะ
ห้าสิบบาทนะคะ
โอ้โหขายแพง
สิบบาทเอ้ย
<laughs> โอ้โหร้อยเชือกแค่นี้ กล้วยลูกแค่นี้ห้าสิบบาทโถโถ
เอามีอีกไหม
นู่นไง
นี่ไง เอาเชือกเลย
อันนี้กล้วยนี้ หนึ่งบาทนะครับ
โอ้โหขายถูกไปอีก เมื่อกี้ละห้าสิบอันนี้หนึ่งบาท
เท่าไหร่คะสิบบาททุกหวีสิบบาทใครมาก่อนได้ก่อนมาช้าก็ได้ไม่สวยนะคะ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาเนี่ยเป็นกะละมังเลยค่ะฝีมือของเด็กคนนี้ตัดค่ะวันนี้
<laughs> สองเชือกเห็นไหมเออ
เรามีแรงงานพม่ามา
โอ้โห
ค่าแรงฟรี
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
นั่นไงใส่เข้าไปแล้ว
โอเคเก่งแล้ว เออดึงอ่าเอาใส่ใส่ป้าย
เอ๊ะ
ใส่ป้ายตรงด้านหน้าหวีอ่า บีบให้มันเล็กๆใช่ นั่นเป็นละ
ได้ เห็นไหมทำอย่างนี้ได้ประโยชน์กว่าอีก ขายได้ตังค์ซื้อติมกิน
ของเก่าขายหมดยัง
<laughs> ไม่รู้แขวนให้แน่นไว้ก่อน
เออใช่
แลดี
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอหายไปนะเขาต้องบอกว่าเฮ้ยแม่งขายหมดที่ไหนได้หาไปทิ้ง
เอาไปเลี้ยงไก่
อันนี้
กี่บาทคะ
ฟรีนะครับ
อ้าว
ฟรีเหรอคะ สิบบาท
อุ้ยอันนี้ อันนี้แพงหน่อยสิบห้าบาท เพราะมันอ้วน
เออใช่อืม
แม่แม่แม่มากเลยอะ
อันนี้อ้วน
แค่ในผัวเอาเอาไม่